สวัสดีทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ kee savoy Channel นะฮะวันนี้เราจะพาทุกคนนั่งรถไฟฟ้าเฮ้ยรีบมาแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวก่อน เอาวันนี้เราจะพาทุกคนนะครับผมไปดูที่พักใกล้รถไฟฟ้าตอนนี้เราอยู่ที่ เอ็ม อาร์ ที เพชรเกษม สี่สิบแปด คลิปนี้เหมาะสำหรับคนที่จะกำลังหาที่พักทำเลใกล้รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปดูแถวสถานีจรัญสิบสามแล้วกัน ตอนนี้เราก็ถึง เอ็ม อาร์ ที จรัญสิบสาม แล้วนะฮะเดี๋ยวให้ดูทำเลในย่านนี้ลงมาก็จะมีเซเว่นนี้ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะฮะเห็นไหมที่พักเพียบนะครับตึกราบ้านช่องต่างๆคือแบบแน่นๆเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ลงมาจาก เอ็ม อาร์ ที จรัญสิบสาม แล้วนะพอลงมาแล้วก็จะเจอแบบร้านอาหารของกินแบบนี้เยอะนะครับผมเห็นไหมตลอดริมทางนะครับวันนี้เราจะเดินเลาะๆไปดูที่พักใครที่หาที่พักใกล้รถไฟฟ้าก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าดูซอยนี้จรัญเจ็ดทับหนึ่งนะผมว่าจะเจอที่พักหรือไม่นะครับ โหมีรถมอเตอร์ไซค์เข้าออกเพียบเลยเวลาเดินเข้ามาก็พยายามระวังนะเห็นไหมฮะ ด้านข้างซ้ายมือนี้เหมือนกำลังก่อสร้างอะไรก่อสร้างคลองอะไรหรือเปล่าเห็นไหมฮะ ปกติเราจะพาไปดูที่พักแบบสุดหรูโรงแรมคอนโดอะไรต่างๆนะวันนี้เราจะพาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะพามาดูที่พักในหลืบใจกลางกรุงนะ เดี๋ยวเราจะเดินเลาะๆไปดูกันครับโอ้อันนี้เดินได้ใช่ไหมเนี่ย เป็นชุมชนเก่าแก่อะไรเงี้ยโอ้โหมีร้านขายของชำโซนนี้ด้วยนะครับผม โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เดินมาถึงทางแยกแล้วนะทุกคน โอ้โหร่มรื่นมากเลยทุกคนบรรยากาศภายในซอยคือเต็มไปด้วยแบบต้นไม้อะไรเงี้ยนะครับ เย็นสบายนะเห็นไหม ข้างขวานี่เหมือนเป็นสวนนะทุกคนเห็นไหมปลูกพืชผักต่างๆนะครับด้านซ้ายมือนี่ก็จะเป็นหมู่บ้าน โอ้โหเราเดินเข้ามาลึกมากเลยยังไม่เจอที่พักเลยอะ โอ้ทุกคนมีพัสดุ เจ เอ็น ที อะไรเงี้ยมาส่งของถึงภายในซอยเลยนะครับ พอเดินมาสักพักเราเจอแบบทางแคบแบบเนี้ยเห็นไหมเวลาขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาอะไรเงี้ยพยายามขับดีๆนะ ผมบอกได้เลยว่าชุมชนแบบนี้ไม่เหมาะสำหรับคนเมานะ
Somewhere deep down in my heart.
เห็นไหมเวลาขับมอเตอร์ไซค์แล้วทุกคนตกลงไปอันตรายนะครับผม ป้าครับแถวนี้มีที่พักไหมครับ
ป้าไม่ใช่คนแถวนี้ลูก
อ๋อแล้วมาทำไมที่นี่ไม่ใช่คนแถวเนี้ย
ไปหาหมอตรงนี้มา
อ๋อไปหาหมอ เฮ้ยเราเจอแบบเป็นตึกชั้นแล้วอะลองเดินเข้าไปดูนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่ในใจกลางกรุงกรุงเทพบ้านเมืองของเราด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นกันฮะ โอ้น่าจะเป็นที่พักหรือเปล่าฮะบรรยากาศคล้ายๆอินเดียเลยนะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
นี่ไงเราเจอเบอร์ละเดี๋ยวเราจะลองโทรเลย
อ๋อเหรอ
ผมมาดูที่พักอะครับผม
แถวไหนครับเนี่ย
อยู่ในจรัญเจ็ดทับหนึ่งนี่ครับ
เข้าไปถูกใช่ไหมซอยที่ว่าเนี่ยบ้านพักอ่ะ
ผมอยู่หน้าที่พักแล้วครับผมเดินเลาะๆดูเห็นมีป้ายเบอร์โทรติดผม
อ่าบอกคนข้างในเนี่ยนะฮะขอเข้าไปดูบ้านหน่อยแล้วกัน
สวัสดีครับมีคนอยู่ไหมครับ ผมมาดูที่พักครับ ได้ใช่ไหม โอเค อ๋ออันนี้ห้องราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย รวมค่าไฟไหมครับ พันห้าอ๋อ พันห้า ห้องน้ำก็ประมาณนี้นะครับผม โอ้โห แต่ละห้องเหมือนกันไหมพี่ความกว้างความอะไรครับ อ๋อแล้วมีมัดจำล่วงหน้าไหมครับ อ๋อโอเคโอเคงั้นขอบคุณมากครับพี่เบื้องต้นครับก็ประมาณนี้ทุกคนราคาแบบถูกมากพันห้าสำหรับใครที่ไม่ติดเรื่องแอร์อะไรเงี้ยพออยู่ได้ โอเคฮะเดี๋ยวเราจะพาดูอีกสักที่สองที่ถ้ามีนะครับผมลองเดินเลาะๆดูนะครับโหบรรยากาศดีมากเลย
Oh, come on.
ออกไปนอกซอยก็จะเจอรถไฟฟ้าเลยนะทำเลนี้ไม่ธรรมดานะ
Surprise, motherfucker.
อันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นที่พักกับทุกคน โอ้โหมีมอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลยเห็นไหมมอเตอร์ไซค์เข้ามาได้นะเห็นไหมค่อยๆแบบขับแบบมีสติเลาะๆมาก็สามารถเข้ามาได้เลยนะ
Oh no!
เนี่ยทุกคนนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่พักนะครับผมแต่ว่าผมไม่เห็นเบอร์โทรเขาแปะติดไว้นะเรายังติดต่อเจ้าของไม่ได้เราก็ไม่กล้าขึ้นไปนะให้เห็นบรรยากาศรอบนอกแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้นะฮะตอนนี้เราก็เดินเลาะๆตามทางมาเนี่ยมีบ้านคนอะไรอย่างเงี้ย ให้ดูบรรยากาศภายในซอยครับทุกคนถือว่ามาเที่ยวพาชมวิถีชีวิตแล้วก็พาดูที่พักไปด้วยในย่านจรัญนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสงบนะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พักในซอยนี้ดูฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นที่พักนะทุกคนเห็นไหมฮะอพาร์ตเมนต์เล็กๆสองชั้นอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะเป็นออฟฟิศส่วนกลางหรือเปล่าอ่ะ มีคนอยู่ไหมครับ ไม่น่าจะมีนะ ให้ทุกคนดูแบบบ้านเก่าโบราณดั้งเดิมอะไรเงี้ยก็ยังมีอยู่ในใจกลางกรุงนะปกติเราจะเห็นบ้านลักษณะนี้ในตามต่างจังหวัดหรือว่าชนบทอะไรเงี้ยแต่ว่าในพศนี้สองพันยี่สิบสี่นี้ก็ยังมีอยู่นะกรุงเทพบ้านเมืองของเรานะ นี่ฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในตรงนี้กันฮะเหมือนแบบคล้ายๆคาเฟ่เลยไม่น่าเชื่อนะครับว่าในหลืบสถานที่แบบนี้จะมีแบบที่ธรรมชาติร่มรื่นแบบนี้ด้วยนะครับผมเห็นไหมเดี๋ยวดูพาชมบรรยากาศครับโอ้ธรรมชาติมากเลยโอ้โหทุกคนมีโต๊ะอะไรเงี้ย โอเค ตอนนี้เราก็เดินแบบมั่วๆทะลุโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าโผล่มาเจอที่พัก เดี๋ยวเราจะดูสถานที่ตรงนี้ปิดท้ายนะครับ สวัสดีครับ มาติดต่อขอดูที่พักครับผม มีที่พักว่างไหมครับ
ส่วนมากจะสกรีนตัวบุคคล
สกรีนนี้มันยังไงครับ อย่างเช่น
ที่นี่คนทำงานส่วนมากจะเข้ากะเข้าเวรกันเงี้ย
อ่า
ก็มีลูกเล็กมาเงี้ยมันก็จะไปกวนรบกวนห้องข้างๆเราก็
อ๋อ แล้วเดือนเท่าไหร่ขอโทษนะครับ
สองพันแปด
สองพันแปดนี่แอร์ไหมครับ
แอร์
อ๋อ สองพันแปดแอร์นะฮะ เนี่ยใครสนใจก็ติดต่อโทรมาได้นะ อ่ะให้ดูบรรยากาศเบื้องต้นก็ประมาณนี้ ถ้าใครอยากจะมาเดินเอง มันน่าจะมีเยอะกว่านี้นะ โอเค ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะผม สวัสดีครับ